น้องออนิว สภาพน้องๆป้ายแดง X-Series เทาแลมโบ ปี สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ไอเสมเจ้าเปียงพระเอิญมันเป็นน้องป้ายแดงนะก็สภาพ สภาพเลขไม้เลนเก้าพันโลโอ้โห ทำไมทิ้งกันง่ายได้ ไหนสัญญาว่าจะสร้างครอบครัวไปด้วยกัน
อืม
ไหนว่าคำสัญญาน้ำพักน้ำแรง นะไหนสัญญาว่าจะไม่ทอดทิ้งจะไม่ทิ้งขว้างกัน
อืม
ไม่สมกับตอนที่เราอ่าที่ตอนที่อยากได้เราใหม่ๆเลย
อืม
ไอเสียมจะคือหัวเราะแซ่บเนี่ยฮะพาไปคอยเบิ้งรถแต่คอยอยากจะเบิ้งแล้วไปชมนะสีเทาแรมโบ นะโฉมปีสองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก
ยี่สิบสามอ่ะยี่สิบสาม
ยังไม่ได้เปลี่ยนโสมเลยเออบ่ฮู้ว่าจะเปลี่ยนตอนไหน
ยังยังยังไม่ทำ เออ เออ
เอาตัวไม้ล่าสุดดีกว่าเนาะ
เออ
เลขไม้เก้าพันโลไป เรื่องเงินดาวไม่ต้องเว้าหลาย
ครับผม
มาช่องเกษมรถซิ่งช่องจริงบัตรประชาชนใบเดียวไป
แนะนำช่องจริงหน่อยเป็นยังไงพี่
ช่องจริงผู้ติดตาม Facebook สี่แสนหนึ่งหมื่น คน
อืม
TikTok ห้าแสน กว่าคน
อืม
YouTube หกเจ็ดหมื่น นะมีหลายช่องเป็นช่องปลอม
อ่า
นะเดี๋ยวนี้มีเอาทำเพจปลอมด้วยเอาคลิปไอ้เสมไปลงไปดูคลิปไปลงแล้วก็ไปเก็บเงินแปะเว็บพนันบ้าง
อืม อืม
เออ พี่น้องนะอย่าไปหลงเชื่อนะฝากไว้ด้วยอย่าไปโอนเงินเด็ดขาดไป นะ
ช่องพี่ฟรีจองครับ
ช่องไอ้เสมฟรีจองดูหน้า
อืม
เออ ดูหน้าดูพายถุงย่าม
อืม
ลำลำพังอ้ายขอแต่ส่วนบุญส่วนกุศลหลวงพ่อไปแล้วไอ้ไม่เก็บเงินลูกค้าเด็ดขาด <laughs> เอ๊ะเอา เอาด่ามันตะเกียเลยพวกเออ
เออเอาเอาจักเตือนเลย
ไอ้พวกแล้วสูบมึงว่างเวียกคือจังไหนมึงเอาคลิปกูไปลงไปเฮ็ดนั่นเพชรนี่เออมึงว่างซะบ่นี่คนทำมาหากินสุจริตนะฝากพี่น้องพร้อมกดรายงานพร้อมไปพวกช่องปลอมนะครับพี่น้อง
อืม
นะไอ้เสมมึงมีเก็บเงินจองเงิน อ่าค่าเดินทางค่าอย่างไรเล่นสบสบปีค่าเด้อมึง
อืม
บ่มี
เออแนะแนะนำช่องเสียยาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิไปสเปมผิดช่องไปสเปม
ช่องเสียยะแล้วก็ช่องจริง
เออ
นี่ถือกล้องกันอยู่สลับกันอยู่
ผู้ ผู้ติดตามเจ็ดหมื่นเด้อเดี๋ยวเขาสิไปสเปมช่องกูหรอก
เดี๋ยว เอฟ ซี กูไปกดสแปมต้องเสียยะอีก
ไป เออ กูเดือดร้อนเนี่ยที่นี่
อ่ะเข้าเรื่องรถนะเลขไม้เก้าหมื่นโล เสียงบาเจี๊ยบเนี่ย
หวานเจี๊ยบครับ
เลขไม้เก้าพันโลนี่แหละน้องออนิวสภาพน้องๆป้ายแดง หวานเจี๊ยบ โจ๊กหวานเจี๊ยบ <laughs> จะได้เป็นผบตรหรือเปล่าวะ
อะไร
กำลังลุ้นอยู่
เออ
เออเอาครับไปนู่นเรือไป
ไปอีกแล้วไปเรื่องพูดเรื่องพี่ไปเรื่อยเลยพี่น้อง
เอาเอาเรื่องรถเราดีกว่าเนาะ นะสีเทาแลมโบกินี่เลขไมล์ เก้าพัน โลสภาพนางฟ้า สภาพน้องๆป้ายแดง อยากได้ล้อแม็กซิ่งได้เสมเปลี่ยนให้แจ้งมา เวลไหม
เอา
จะได้เข้ากับเทาแลมโบหรือจะเอา ที สามเจ็ด
อืม
เลือกได้เลย นะจัดได้ทุกอาชีพครับเกษตรกรค้าขายพนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดนาเฮ็ดนาเอสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินกับแก๊บกับลูกล้อกระสิบล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงร้อยตลาดนัดคลองถมป่ามงป่ามงจับกังแบกเขาสูงแบกข้าวสาร นะได้เบิดซิดเบ็ดตกเบ็ดวันแหหาปูหาหอยหาอ่าซอนกุ้ง
จับปลาซิ่วจับปลาสอย
จับปลาซิวจับปลาสอยนะเลี้ยงจิ้งหรีดเลี้ยงตั๊กแตนเลี้ยงขี้กระเดียนเลี้ยงไส้เดียน
เออ เออ
นะขึ้นโคกหาเห็ดหาอีง้อม
อืม
นะหาเห็ดปวกหาแล่นนะยิ่งหนูห่างหนู
มันแต่ปานนั้นเลยไป
เก็บผักเก็บมีขายเออ
เออ
เอา เอา เอาเบอร์เบิ่งเบิ่งรถงามบางทีไอ้เสียมก็เบ้าเกินจริงไปบ้างครับ อยากให้พี่น้องรับชม รถอย่างมีความสุขและได้ได้อรรถรสในเวลากินข้าวอยู่เห็นไหม
เออ เออ เขากูสำลักออกหมดแล้ว
ฮะ
กูได้กินเขาไปเยี่ยม เขาสำลักออกปากหมดแล้ว
บางคนโอ้ไอเสียมยังบ่ลงคลิปกำลังจะกินข้าวแรง inbox เขามาในไลน์ในในเฟซ ปันไหนสิลงคลิปล่ะเออกำลังจะกินข้าวแล้วเอ้าอหย่างว่างงอ๋อกินข้าวบ่แซ่บบ่เห็นนายเสียม <laughs> โอ้กูนึกว่าโทรมายี่สิบเก้าสายไม่ได้รับ
เออ
ไอ้เสมครับยังไม่ได้อัพคลิปเลยครับรอดูคลิปอยู่ครับ
เออ
ผมกำลังนั่งกินเหล้ากับเพื่อนอยู่นะครับเมื่อไหร่จะปล่อยคลิปมัน
เออ
เออโอ้แสดงว่าเรานั่งกินเหล้าบ่แซ่บ
เออ เป็นความทุกข์เล่าอีกที่นี่
เป็นความทุกข์เราอีกแล้วก็มาเดือดร้อนไอ้เสียมอีกไอ้เสียมก็เลยบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวใจเย็นกำลังขับรถอยู่เดี๋ยวกำลังลงคลิปให้ นะมาดูห้องเครื่อง เครื่องเดิมๆระบบปลอดภัยได้เบรก เอ บี เอส คานหน้าเดิมร่องแก้มเดิมฝากระโปรงน็อตไม่ขยับ นะ เก้าพัน โลสภาพน้องๆป้ายแดง นี่แหละครับพี่น้องเวลาเขาออกมาแล้วก็ให้สมกับตอนที่เขาอยากได้ในเด้ออย่าให้พี่น้องสู่จะทิ้งขว้างกันง่ายดายอย่าจะถิ่มทุ่มกันง่ายดายมันบ่แม่นห้าบาทสิบบาทนะมากฝรั่งซื้อสองบาทห้าบาทเที่ยวยำยำยำพอแซ่บรถนี่ย้อนถิ่มอันนี้ห้าแสนหกแสนเจ็ดแสนแปดแสนเป็นล้านครับพี่น้องเอ้ย เก็บถิ่มเม็ดทุ่มกันง่ายดาย นะอย่าทิ้งขว้างกันง่ายดายนะฝากด้วยรุ่น <laughs> อ้าววิธีการจองครับ แอดไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์แอดเข้ามาส่งบัตรประชาชน เบอร์โทรที่อยู่เข้ามาสามอย่างแค่นั้น เดี๋ยวไอ้ายเดี๋ยวเรื่องให้ นึกถึงรถยนต์มือสอง นึกถึงไอ้เสมรถซิ่ง จะขายรถซิ่ง ขายรถบ้าน บริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเทิร์นครบวงจร รถติดไฟแนนซ์อยู่รถมีเล่มรถผ่อนไม่ไหวนะจะเอามาให้เสมปิดให้ นึกถึงไอ้ายครับ รับจบให้ช่วยทุกคันดันทุกเคสส่งฟรีฮอดหน้าบ้าน ฟรีดาวน์งวดเริ่มต้น เก้าพัน แชร์ไปวัยรุ่นจ๋า